สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ สรุปข่าวสโมสร Manchester United นะครับก็กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งนะครับ ในช่วงเวลาเช้าๆกันเลยนะครับ วันนี้นะครับเรื่องราวของข่าวแมนยูนะครับสรุปข่าว Manchester United ในวันนี้เนี่ย ผมบอกกันเลยว่าสนุกมากนะครับว่าเป็นเรื่องราวของทีมล้วนๆเลยนะครับ วันนี้ข่าวแรกเนี่ยผมคิดว่านะครับ นาโปลีเนี่ย จะขายวิกเตอร์โอเซเมนให้แมนยู ในราคา107ล้านปอนด์ผมขึ้นรายการอย่างนี้เลยนะท่านอาจจะงงนะว่าทำไมผมต้องพูดราคานี้นะครับ เพราะว่าการเจรจานะครับในสื่อเขาบอกว่ามันยังไม่จบฤดูกาลใช่แต่อย่างไรก็ตามนะครับ มีหลายทีมที่เสนอราคานี้ นะครับมีหลายทีมนะครับแล้วก็คิดว่า ไม่น่าจะเกินไปกว่านี้แล้วนะครับสำหรับค่าตัววิกเตอร์โอเซมเฮนแมนยูถือว่าเป็นเป้าหมายหลักพอๆกับเคนนะครับ ยังไม่พอนะครับยังมีจอมทัพหมายเลข10อีกนะครับของอูเทรค เขาเป็นอดีตเยาวชนของบาเยิร์นมิวนิกแต่ออกไปแล้ว นะครับเป็นจอมทัพเลยเอริก เทนแฮกชื่นชอบดาวเตะรายนี้มากตำแหน่งกองกลางนะครับ เดี๋ยวจะเป็นใครอ่ะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ เรื่องราวของเมสันกรีนวูดท่านคิดว่าเมสันกรีนวูดจะได้กลับมาเล่นฟุตบอลที่แมนยูไหม เมื่อเสียง ของสตาฟโค้ชมันแตก นะครับ ลูกทีมเขาเรียกว่าสตาฟของเอริก เทนแฮกมีปัญหานะ เพราะว่าคุณต้องดูแลพฤติกรรมที่ก้าวร้าวของเด็กคนนี้นะครับ แต่ว่า มันก็ เหมือนดาบสองคมอ่ะเหมือนคุณ ไม่ให้โอกาสกรีนวูดหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ ขออนุญาตเข้ารายการก่อนนะครับเรามาดูรายละเอียดของข่าว สรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันในช่วงเช้าวันนี้กันนะครับ ข่าวที่1นะครับวันนี้ผม เริ่มต้นที่เรื่องราวของวิกเตอร์โอเซมเฮนก่อนนะครับ ล่าสุดนะครับบทความนี้เป็นของแมตต์ลอนะครับได้เขียนรายงานเรื่องราวของวิกเตอร์โอเซมเฮนที่เขาติดตามอยู่นะครับว่า เวลานี้นะครับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยถือว่าเป็นเต็งหนึ่งเลยที่จะคว้าตัววิกเตอร์โอเซมเฮนกองหน้าของนาโปลีนะครับ ประเด็นมันอยู่ที่ราคาในวันนี้นะครับและในสื่อต่างประเทศรายงานว่า ดาวเตะวัย24 ปีนะครับเวลานี้นะครับ82 นัดยิงไป43 ลูกนะครับแล้วก็ยิงไป13แล้วก็ทำไปอีก13 แอสซิสต์นะครับในฤดูกาลนี้นะ20 นัดนะครับยิงไป14 ประตูนะครับตอนนี้15 ประตูละยิงเพิ่งยิงไป นะครับแล้วทำไปอีก4แอสซิสต์แน่นอนฟอร์มเขาร้อนแรงมากนะครับ ตามรายงานจากนักข่าวนะครับที่ชื่อว่าเอ็มมานูรี คอมาโรโตนะครับคอมาโรโต สองสโมสร ได้คุยกันเรื่องจำนวนเงินนะครับโดยแน่นอน คามาโรโตนะครับนักข่าวท่านนี้เขาบอกว่า นาโปลีขอ120ล้านยูโรนะครับหรือ107ล้านปอนด์เท่ากับเอนโซ เฟอร์นันเดสเลย ตอนนี้นะ นี่คือราคาที่เหมาะสม ราคาของวิกเตอร์โอเซมเฮนเหมาะสมที่120ล้านยูโรเท่านั้นนะครับแน่นอนเขามีความหมายต่อทีมมาก คือนาโปลีจะได้เงินก้อนใหญ่มากๆจริงๆนะจากโอเซมเฮนนะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับชัดเจนว่าการยกเลิกสัญญาโรนัลโดเขาต้องการสไตรเกอร์คนใหม่โอเซมเฮนเหมาะทุกประการ ในขณะที่แฮร์รี่เคนนะครับก็ยังคงเป็นดีลที่เชื่อมโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหมือนกันแต่ เชลซีเนี่ยเขาก็มองนะว่าเขาก็มีศักยภาพในการที่จะแข่งทั้งวิกเตอร์โอเซมเฮนและเคน เชลซีด้วยนะครับ ทีนี้ เจ้าเฟลิกซ์เนี่ยเชลซียืมมานะครับ นั่นหมายความว่าเขาอาจจะเซ็นสัญญาถาวรในซัมเมอร์ก็ได้เพราะว่าเมื่อคืนนี้โอบาเมยองเนี่ยถูกถอดชื่อออกไป นะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยนักเตะคนเดิมๆอ่ะก็จะถูกผันเปลี่ยนหมดเลย ประเด็นคือตอนนี้นะครับ โอเซมเฮนเนี่ย เริ่มต้นกับวอล์ฟบวกนะครับแต่ว่าเขามาเติบโตกับนาโปลีเฉยเลยเดี๋ยวไปอยู่กับต้นเส้นทางของโอเซมเฮนเนี่ย โฟกัสที่ปัจจุบันพอเขาจะไปผ่านร้อนผ่านหนาวอะไรก็แล้วแต่เขานะแต่วันนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้คุยราคากับ เขาเรียกว่าเอเย่นนักข่าวที่ชื่อว่าโมโรโตเนี่ยนะครับคาโมโรโตเนี่ย บอกไว้แล้วนะครับ ราคาที่เหมาะสมสำหรับการซื้อดีลของโอเซมเฮนคือ120ล้านยูโรหรือประมาณ107ล้านปอนด์นะครับเท่าเอนโซ เฟอร์นันเดสประมาณนะค่าเงินนะประมาณนี้นะครับก็เอาไว้ลุ้นซัมเมอร์นะครับแมนยูจะได้ใช้เงินก้อนใหญ่แน่รอดูกันนะครับสำหรับเรื่องราวของวิกเตอร์โอเซมเฮนนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับเป็นเรื่องราวของราฟาเอลวารานนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับได้ประกาศเมื่อวานก่อนเนาะได้ประกาศการเลิกเล่นทีมชาติฝรั่งเศสนะครับในวัย 29 ปีนะครับก็ แน่นอนครับ วารานเนี่ยต้องเจอมรสุมบ้างนะครับเพราะว่าเจอรอมโบเตงเจอรอมอะไรเนี่ยเจอรอมโบเตงใช่ไหมไม่ใช่เจอรอมโบเตงสิ เขาเรียกว่าอะไรนะ เดี๋ยวผมจำผมออกเสียงอะไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่โรเตนใช่ไหมเชลอมโรเตน อดีตปีกอันนี้ปีกซ้ายถ้าใครเล่น CM สมัยก่อนเนี่ยเจโรมโรเตน คนนี้นะครับเป็นปีกซ้ายทีมชาติฝรั่งเศสถ้าผมจำไม่ผิดนะเขาออกมาต่อว่านะครับอายุ 44 ปีแล้วนะเขาออกมาต่อว่าเลยว่าราฟาเอลวารานเนี่ยได้ตัดสินใจผิดพลาดมาก โรเตนเนี่ย เขาเป็นอดีต ทีมชาติฝรั่งเศสเขาบอกเลยว่า วารานยังสามารถพาทีมชาติฝรั่งเศสคว้าแชมป์ได้อีกมากมายนะ ด้วยความที่เขาเป็นนักเตะระดับโลก เขาติดทีมชาติฝรั่งเศส 93 นัด การประกาศตัดสินใจเลิกเล่นแน่นอน มันเป็นเรื่องของความเหนื่อยล้าทั้งร่างกายและจิตใจใช่ แต่การตัดสินใจของวารานนั้นผิด โรเตนกล่าว ผมก็งงไง มันอยู่ที่เราตัดสินใจไงแล้วไงต่อ ความสามารถความเป็นผู้นำคุณยังสามารถสร้างผลงานในชาติได้ และที่สำคัญก็คือ สิ่งที่ราฟาเอลวารานกังวลเนี่ย มันไม่ควรจะเป็นเรื่องที่น่ากังวลหรอก คุณยังทำผลงานได้ดีทั้งในแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและทีมชาติได้ และที่สำคัญก็คือ มันการเล่นมันเป็นเกียรติสูงสุดของชีวิต การเล่นฟุตบอลให้กับทีมชาติเป็นเกียรติสูงสุดของชีวิต โรเตนได้กล่าวว่าทุกครั้งที่ผมลงสนาม ในช่วงเวลา 10 ปีกับการเล่นฟุตบอลให้กับทีมชาติฝรั่งเศสอันนี้ในส่วนของเจอรัมโรเตนนะเขาบอกว่า เกียรติสูงสุดในชีวิตทุกครั้งผมสวมเสื้อสีน้ำเงินรุ่นพิเศษ ในวันที่คว้าแชมป์แน่นอนผมภูมิใจผมทุ่มเททุกอย่าง แต่น่าเสียดายที่วารานกลับคิดอีกแบบ นะครับก็ผมนึงบอกไงว่าเหรียญมันก็มี2ด้าน ชีวิตมันก็ต้องมีทั้งคนชมและคนด่า นี่แหละครับมันก็เป็นเรื่องราวของ ฟุตบอลนะครับความเห็นของโรเตนนี่ผมก็มันก็เป็นเกียรติจริงๆนะ คุณก็ลองติดทีมชาติไทยดูก็ได้นะแล้วลองเป็นตัวแทน ไม่ว่าคุณจะยังไงก็ตามมันคือความภูมิใจไงทีมชาติไทยไงนะครับก็ อันนี้เป็นแนวคิดของเจอรอมโรเตน ที่ให้กับวาราน แต่มันก็เปลี่ยนใจได้นะแต่ถ้าประกาศอย่างเงี้ยมันก็ เยอะแยะนะที่กลับมาเล่นต่อ รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของโทมัสมูเลอร์กันนะครับมันมีบทความในอะไรนะเมลออนไลน์ก็มีใน The Atlantic ก็มี ท่านเลือกตรงไหนก็ได้ที่จะอ่านนะแต่ว่าผมจะบอกว่าวันนี้นะครับเรื่องราวเซอร์ไพรส์สำหรับโทมัสมูเลอร์เนี่ยกับเพื่อนร่วมทีมเนี่ย เขาแปลกใจมากนะครับว่าทำไมสโมสรบาเยิร์นมิวนิกถึงปล่อยมาเซลซาบิเซอร์ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ แน่นอนครับเวลานี้นะครับ มาเซลซาบิเซอร์เนี่ยชาวออสเตรียนะ เขาเนี่ย เป็นผู้เล่นนะครับที่ไม่ได้รับโอกาสที่บาเยิร์นมิวนิก เดี๋ยวท่านจะไปฟังบทความในส่วนของเขานะเดี๋ยวผมจะเล่ารายละเอียดนะ ตัวของโทมัสมูลเลอร์กล่าวว่าผมเนี่ยเซอร์ไพรส์มากเลย ที่อยู่ๆอ่ะ ตัวของซาบิเซอร์เนี่ยก็ไปร่วมทัพแมนยูอ่ะ แน่นอน ซาบิเซอร์เนี่ยเป็นดาวเตะชาวออสเตรียคนแรกที่เล่นให้กับแมนยูนะครับยืมตัวจนจบฤดูกาล หลังจากแมนยูเสียเอริกเซนไปไม่ต่ำกว่า3เดือนนะครับ นายเจอร์แมนเป็นโค้ชที่ดีนะแต่ ผมรู้สึกว่า ซาบิเซอร์เนี่ยไม่ได้รับโอกาสนะครับเขาได้ลงสนาม5นาทีเขาเป็นตัวสำรองคนอื่นๆอย่างกราเวนเบิร์กโจโชคิมโทมัสมูเลอร์กล่าว นะครับแล้วก็มาเลเซียอีกคนนี้ใช่ไหม ทีนี้เนี่ยมูเลอร์กล่าวว่า ผมรู้สึกประหลาดใจมันเกิดขึ้นเร็วมากการย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้โอกาสการเล่นที่นั่นมันเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ นี่คือสิ่งที่โทมัสมูเลอร์ชมคือความหมายก็คือถ้าเกิดคุณต้องออกจากสโมสรบาเยิร์นมิวนิกคุณก็ต้องไปแมนยู แล้วคุณก็ได้เล่นนั่นแหละเป็นเกียรติเหมือนกันนะ ประเด็นคือหลังจากนี้นะครับซาบิเซอร์เนี่ย เขาจะได้เป็นตัวจริงนะ ที่เจอกับคริสตัลพาเลซ เอริกเทนฮากประกาศละเดี๋ยวผมทำ line up ให้ใหม่นะเนี่ยมันเพิ่งประกาศเมื่อคืนนี่เองไง ใครจะไปรู้ว่าเขาได้ตัวจริงนะครับ ก็ซ้อมอ่ะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าซาบิเซอร์ซ้อมไงแต่ว่าโทมัสมูลเลอร์บอกเลยนะก็ถือว่ามันก็เป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์ประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ ยูโรปาลีกนะครับก็เป็นเรื่องราวของการเพิ่มชื่อนักเตะนะครับ ทีนี้นะครับเวิร์คฮอสนะครับแล้วก็มาเซลซาบิเซอร์นะครับ2ดาวเตะก็ถูกเพิ่มชื่อเข้าไปนะครับส่วนกรีนวูดไม่ได้เพิ่มนะเพียงแต่ว่ายังเป็นนักเตะในสโมสรแมนยูอยู่เหมือนเดิมนะครับ คือเวิร์คฮอสกับซาบิเซอร์เนี่ยถูกเพิ่มชื่อในยูโรปาลีกนะครับหลังจากที่โรนัลโด ออกไปเนาะเขาเอาอะไรเนี่ย มาพร้อมกับอะไรเนี่ยคือประเด็นคือเอาง่ายนะก็มาแทนโรนัลโดแหละและอีกคนนึงก็น่าจะเป็นมีแจ็คบัตแลนด์อะไรด้วยนะ ประเด็นคือตอนนี้นะครับนั่นก็หมายความว่าผู้เล่นใน line list B อะไรเนี่ยคือถ้าเกิด คือเอาง่ายๆกรีนวูดไม่ได้เข้าเนี่ยมันมีเหตุผลนะ จริงๆแล้ว พ้นคดีเนี่ย เดี๋ยวเคลียร์กรีนวูดนิดนึง คือการเพิ่มชื่อนะเพิ่มเวิร์คฮอสกับซาบิเซอร์ไม่ใช่เรื่องแปลกแต่ทำไมไม่เอากรีนวูดด้วย มันมีเรื่องที่ต้องเคลียร์กันอยู่ นะครับมันมีเรื่องที่ต้องเคลียร์กันอยู่เพราะว่าตอนนี้เอริก เทนฮาก ไม่มีความเห็นเพิ่มเติม พูดอะไรไม่ได้เลย นะครับว่าสโมสรจะเอาอย่างไรต่อนะแต่ว่าคนที่ติดคดีอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ จะหายไปเลยที่ติดคุกอะถ้าลองดูของแมนซิตี้ดิ นะครับนี่ก็เลยเหตุหนึ่งเหตุผลที่ยังไม่เพิ่มชื่อนะครับก็สรุปนะ เพิ่มซาบิเซอร์กับเวิร์คฮอสนะครับก็ว่ากันไปตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเฟร็ดนะครับเฟร็ดร่างทองตอนนี้ร่างทองตลอดเลยครับโอ้โหเฉิดฉายมากนะครับเฟร็ดไม่มาในรายการผมเลยนะ วันนี้นะครับเรื่องราวของเฟร็ดนะครับบทความนี้เป็นของคีแรนเลนช์นะครับได้เขียนไว้ในสปอตนะครับว่า เฟร็ดกล่าวว่า กฎของเอริก เทนฮากหลังจากที่มาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันดูเหมือนว่ามันจะได้ผลนะ เฟร็ดกล่าว3ข้อมีเรื่องอะไรบ้างเขาเข้มงวดมากคือ1คือเวลาที่รับประทานอาหารเนี่ยห้ามใช้โทรศัพท์มือถือ สุดยอดไหม และคนที่มาต่อต้านกฎนี้คือแรดฟอร์ดนะ แต่สุดท้ายแรดฟอร์ดก็ต้องทำตามแล้วก็โดนแบน เรื่องที่2คือเรื่องมาสาย คุณอย่ามาสายเด็ดขาดนะครับตามเวลาอย่างเดียว นะครับเรื่องที่3อย่าทำสิ่งที่ผิด ทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้เพื่อช่วยคู่ของคุณ คือช่วยเพื่อนร่วมทีมอ่ะ มีกฎ3ข้อ คุณอย่าเล่นโทรศัพท์มือถือขณะกินข้าว อย่ามาสายแล้วก็พยายามช่วยเหลือเพื่อนของคุณ นี่แหละครับ3อย่างนี้คือกฎทอง ตัวของแรดฟอร์ดเป็นคนต่อต้านไอ้กฎเล่นมือถือนะและแรดฟอร์ดก็โดนลงโทษไปแล้ว ทีนี้เฟสกล่าวว่า จริงๆแล้วคนที่ถูกลงโทษมากที่สุดตั้งแต่เทนแฮกมาก็คือโรนัลโด เนี่ยเพราะเขาไม่ทำอะไรเลยล่ะ อันนี้เฟสก็ยอมรับนะ แน่นอนครับคุณจะต้องอยู่ในกฎ เฟสประทับใจนะ ที่เอริก เทนแฮกสร้าง3กฎ3ข้อนี้มา แต่เขาก็ตอนแรกก็ไม่ได้เป็นตัวจริงหรอกแต่เขาก็ประทับใจนะว่าเอริก เทนแฮกสร้างกฎนี้มาเนี่ยแน่นอน คือพอทุกคนทำได้นะครับตัวของเฟสเนี่ยก็เริ่มที่จะมีโอกาสเล่นฟุตบอลเริ่มรู้สึกว่าฟุตบอลเนี่ยมันเหมือนกับการต้องเล่นด้วยกันแล้วก็ช่วยเหลือกันอะไรประมาณนี้นะกฎ3ข้อทำงานทันทีนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะ โอเคนะครับแจ้งให้กับแฟนแมนยูทราบประมาณนี้นะครับ คราวนี้นะครับก็จะไปเป็นเรื่องราวที่ละเอียดนะครับละเอียดอ่อนไหมก็มันก็เกี่ยวนะเพราะว่าผมเชื่อว่ามันเป็นชื่อเสียงของสโมสรด้วยนะครับบางครั้งนักฟุตบอลที่มีโทษแรงๆที่ติดคุกอย่างเงี้ย มันก็ต้องสมควรได้รับโอกาสหรือเปล่ามันอยู่ที่สโมสรตัดสินใจนะครับเมสันกรีนวูดนะครับยังไม่ได้กลับมาซ้อมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเพราะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องทำการ คือถึงแม้จะมีชื่ออยู่แต่ต้องสอบ เรื่องที่1เรื่องที่2กรีนวูดได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อเป็นครั้งแรกแบบ official นะว่า ผมรู้สึกโล่งใจที่เรื่องนี้จบลงแล้วและผมอยากจะขอบคุณครอบครัวคนที่รักและเพื่อนๆที่ให้การสนับสนุนจะไม่มีความคิดเห็นเพิ่มเติมจากนี้ เนี่ยก็คือกรีนวูดพูดอย่างเงี้ยโล่งละ แต่ท่านคิดว่าโล่งไหมอ่ะ เพราะสตาฟโค้ชแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเสียงแตกทันทีครับว่าเมสันกรีนวูดควรกลับมาซ้อมที่สโมสรไหม ก็คุณไปติดคุกมาแล้วคุณมีคดีร้ายแรงแต่ถ้าแมนยูให้เป็นซูเปอร์สตาร์ มันจะเป็นตัวอย่างที่ดีกับคนในสโมสรได้หรือไม่นี่คือประเด็นนะ แล้วก็ทีมงานส่วนใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ happy แล้วนะครับที่จะเอากรีนวูดกลับมาซ้อม มันเป็นหน้าที่ของสตาฟโค้ชต้องดูแลกับนักเตะรายนี้หรือไม่พอท่านฟังที่ผมพูดเมื่อกี้ปุ๊บเนี่ย บทความของจิมมี่แจ็คสันถ้าไปดูใน transfer ก็ได้ มันจะพูดแบบสรุปดีนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้าต้องไปอ่านเพิ่ม ทีนี้ในส่วนที่เพิ่มเติมเนี่ยในเดียแอตแลนติกเขาบอกไว้ว่ากรีนวูดจะอยู่ใน list ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาลที่เหลือใช่เขามีโอกาสลงสนามได้ กรีนวูดเนี่ยแน่นอนครับหลังจากที่ตามเรื่องราวทั้งหมด เร็วๆนะท่านจะไปฟังที่ไหนก็ได้ฟังผมก็ได้ฟังใครก็ได้ เขาบอกว่า เมื่ออัยการนะครับสั่งไม่ฟ้องคือไม่ฟ้องละ ก็จบไง ประเด็นคือกรีนวูดจะต้องกลับมาซ้อมที่แมนยูไหม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องตัดสินใจนะ เรื่องนี้เพราะอะไรอ่ะ เพราะว่า ไนกี้ ฟีฟ่า เกมฟีฟ่าอะไรของเขาอ่ะ ก็ไม่เพิ่มนะ ไม่เอากลับมาเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเยาวชนนะท่านคิดว่าจะมีคนซื้อสินค้าของกรีนวูดไหม เสื้อกรีนวูดอ่ะ เนี่ยครับมันก็ไม่น่าจะดีนะครับถ้าเกิดให้กรีนวูดย้ายมันก็ดีเหมือนกันนะ ยกเลิกสัญญามันก็เสมอตัวไงมันอยู่ไม่ได้เสียอะไรเลยอ่ะ แต่ว่าบรรยากาศถ้าเกิดกรีนวูดกลับมาซ้อมอ่ะ คุณคิดว่ามันจะเหมือนเดิมเหรอเนี่ยครับทีนี้เอริก เทนฮาก สำคัญมาก เขาพูดเลยนะว่า เมื่อนักข่าวเนี่ยถามเมื่อคืนนี้นะครับ เอริก เทนฮากตอบว่าสโมสรเนี่ยกำลังดำเนินการเรื่องนี้อยู่เขาเข้าใจนะ ไม่ ผมไม่มีอะไร ผมไม่สามารถ บอกอะไรเพิ่มเติมให้ได้เลย ผม พูดถึงแถลงการสโมสร อย่างที่ผมบอกนั่นแหละ ตอนนี้ ผม ไม่สามารถให้ความคิดเห็นอะไรได้เลย พูดอะไรไม่ได้ ต้องรอการอ้างอิงจากแถลงการสโมสร ไม่สามารถพูดอะไรเพิ่มเติมได้นะครับซ้อมก็ไม่ได้คุยอะไรก็ไม่ได้ นั่นก็หมายความว่าตอนนี้นะ เขากรีนวูดเนี่ยเต็มที่แค่มีชื่ออยู่ในสโมสร ในฤดูกาลที่เหลือ จะเอาชื่อออกก็ได้นะเพราะว่ามีคนอื่นรออยู่แล้วนะครับ ทีนี้ผมมาตามอีกหนึ่งบทความ เดี๋ยวเขาพูดถึงอะไรเนี่ยเกมใช่ไหมเกมฟีฟ่า23นะครับไม่เพิ่มนะไม่เพิ่ม แล้วก็ไนกี้อะไรนี้ก็ยกเลิกสัญญานะครับก็ผมคิดว่านะ มันเป็นเรื่องของโอกาสที่จะไปเล่นกับทีมอื่นมากกว่าส่วนตัวผมนะ อย่างเบนจามินเมนดี้อ่ะของแบ็กไซด์ไบซิตี้ใช่ปะ นั่นก็อีกคนหนึ่งนะครับคือสโมสรทั่วไปอ่ะจะเป็นแบบอย่างให้กับเด็กและเยาวชนด้วยไง มันติดเรื่องนี้นะครับจะกลับมามันก็อย่างว่าแหละ แจ้งให้กับแฟนแมนยูทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเทเลอร์บูสนะครับเทเลอร์บูสนี่เป็นอัจฉริยะจอมทัพของ FC อูเทคหมายเลข10นะครับ ล่าสุดนะครับเอริก เทนแฮกนะครับก็ชื่นชอบมากนะครับกับดาวเตะชาวอเมริกันคนนี้นะครับ ดาวเตะวัย21 ปีนะครับก็ออกจากบาเยิร์นมิวนิกในส่วนของเยาวชนในปี 2019 นะครับแล้วก็ลงสนามนะครับ27 นัดในทุกรายการก็จริงๆแล้วนะบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยปล่อยเพชรเม็ดงามออกไปเนี่ยแน่นอนครับเขาเป็นดาวเตะทีมชาติสหรัฐอเมริการุ่นไม่U19 ปี ลงสนาม 14 นัดนะให้กับอูเทรค เล่นอยู่ในเอเรดิวิชั่นนะครับก็เป็นลีกของเบลเยียมเขาใช่ไหม ทีนี้เนี่ยยิงได้ 2 ประตู 3 แอสซิสต์ เป็นกองกลาง playmaker นะครับและข่าวจาก Daily Mail รายงานว่านะครับเอริก เทนแฮกนะครับได้ติดตามฟอร์มของเด็กคนนี้นะครับแล้วตัวของอูเทคเนี่ยมีสัญญาอยู่กับ บูธนะครับถึงปี 2025 ตอนนี้การย้ายทีมในซัมเมอร์นี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยกำลังติดตามฟอร์มเด็กคนนี้อยู่ยังไม่มีเงื่อนไขเรื่องเงินนะ ยังบอกไว้ก่อนนะครับก็ถือว่าเทเวอร์บูสนะครับสร้างชื่อมากเป็นเพชรเม็ดงามที่เอริก เทนแฮกเนี่ย ต้องการตัวนะครับทีนี้มันมีเรื่องราวของการออกจากบาเยิร์นมิวนิก จริงๆแล้วเนี่ย ได้รับเชิญจากบาเยิร์นนะไปทดสอบฝีเท้า นะครับ แล้วจริงๆอ่ะเขาได้หนังสือเดินทางอ่ะด้วยนะของอเมริกาเนี่ยของคุณพ่อ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ พอมาทดสอบฝีเท้ากับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยในฤดูกาลแรกๆเนี่ยก็ อย่างที่ผมบอกไปนะครับไม่ค่อยโดดเด่นก็ถูกปล่อยตัวออกไปจนกระทั่งอูเทคเอามาปั้นนะครับก็ถือว่าเป็นจอมทัพที่น่าจับตามองมากนะครับพรสวรรค์อยู่ในตัวของเด็กคนนี้นะครับเอริก เทนแฮกชอบมากนะครับก็รอดูกันนะครับว่าแมนยูจะยื่นข้อเสนอหรือไม่นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของมาเซล ซาบิเซอร์กันนะครับก็คืนนี้นะครับเดี๋ยวจะมีเรื่องราว คือซาบิเซอร์จะลงตัวจริงเอริก เทนแฮกยืนยันนะครับ มาเซล ซาบิเซอร์นะครับก็เขาบอกในสนามซ้อมเราเห็นภาพการซ้อมของเขาละว่า ผมเป็นผู้แพ้ที่เลวร้ายมาก อ่ะงง แม้แต่การฝึกซ้อม ผม ก็แพ้ไม่ได้ คือถ้าแพ้นี่เขาจะแย่มากเลย แต่เขาจะไม่ยอมแพ้คือแพ้ไม่ได้ ผมมีความคิดแบบนั้นตลอดหลายปีคือเกลียดการแพ้ เกลียดความพ่ายแพ้คือเล่นเพื่อชนะอย่างเงี้ยชอบผมก็ชอบนะ ทีนี้นะครับซาบิเซอร์นะครับเขาบอกว่าผมมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย มาเพื่อทุ่มเทในการฝึกซ้อมทุกวันนั่นคือสิ่งที่ผมมาทำที่นี่ ผมชอบวิธีของการเล่นของเอริก เทนแฮก วิธีการเล่นของทีม เขาเป็นโค้ชที่ดีผมตั้งหน้าตั้งตารอที่จะทำงานกับเขา นี่คือสิ่งที่เขากล่าวนะครับซาบิเซอร์นะ มาฟังเทนแฮกมั่ง เอริก เทนแฮก confirm นะครับมาเซล ซาบิเซอร์จะเป็นตัวจริงในคืนนี้นะครับ และที่สำคัญก็คือเขาจะประเดิมสนามกับคริสตัลพาเลซแน่นอนนะครับเทนแฮกได้กล่าวถึงการฝึกซ้อมนะครับว่า เขาดีมาก แน่นอนแค่ session เดียวเนี่ยคุณรู้เลยว่านักเตะเนี่ยฟิตมาก ผมไม่ได้คาดหวังอะไรมากจากการยืมตัวบาเยิร์นมิวนิก แต่ระดับความฟิตของซาบิเซอร์เนี่ย ผู้เล่นเนี่ยพร้อมเล่น แน่นอนเขาจะมีส่วนร่วมกับเกมในคืนนี้ เขาเป็นนักฟุตบอลที่ฉลาดและผมก็คิดว่า ผมไม่ต้องแนะนำอะไรมากเขารู้งาน แน่นอน เกมกับคริสตัลพาเลซเราต้องโฟกัสว่าเกมจะเป็นอย่างไรแต่ที่แน่ๆเขาจะได้ออกสตาร์ทเป็นผู้เล่นตัวจริงนะครับก็เนี่ยครับคำยืนยันของเอริก เทนแฮกทำให้ผมเนี่ยจะต้องมาจัด line up ใหม่จัดกันใหม่นะครับเพราะว่าอะไร ในสื่อต่างประเทศได้ทำการปรับข้อมูลเรียบร้อยนะครับก็เรื่องราวของซาบิเซอร์แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ คราวนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับเรื่องราวของ line up 11 ผู้เล่นตัวจริงนะครับที่คืนนี้แมนยูจะแข่งเดี๋ยวแมนยูแข่งตอนไหนเดี๋ยว โอ้ยผมลืมอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับโอเคเดี๋ยวผมอัปเดตโปรแกรมการแข่งขันก่อนนะผมลืมไงต้องขออภัยนะครับอ๋อเมื่อคืนนี้นะครับฟูแล่มเสมอกับเชลซีนะครับโอ้โหสุดยอดเลยแม่อุตส่าห์ทำนายผลว่าเชลซีชนะ 2-1 นะครับคือต่างประเทศเขาบอกว่าเชลซีก็ชนะนะบอลมันลูกกลมๆนะครับโอเคครับโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในค่ำคืนนี้นะครับวันนี้นะครับพรีเมียร์ลีกเริ่ม 1 ทุ่มครึ่งนะครับเอเวอร์ตันจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของอาร์เซนอลนะครับไบรตันเจอกับบอร์นมัธนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะแข่ง 4 ทุ่มตรงนะครับแล้วก็ยืนยันจากเอริก เทนแฮกนะซาบิเซอร์ตัวจริงนะครับก็แมนยูจะเจอกับคริสตัลพาเลซ 4 ทุ่มนะครับ 4 ทุ่มก็จะมีเบรนท์ฟอร์ดด้วยเจอเซาท์แฮมป์ตัน วูฟเจอลิเวอร์พูลนะครับ ขอให้โดนขอให้โดน <laughs> แล้วก็แอสตันวิลล่าเจอกับเลสเตอร์นะครับนิวคาสเซิลเจอกับเวสต์แฮมนะครับเที่ยงคืนครึ่งคู่สุดท้ายนะครับส่วนพรุ่งนี้ก็จะมีนอตติงแฮมฟอเรสต์เจอกับลีดส์ยูไนเต็ดตอน 3 ทุ่มนะครับแล้วก็สเปอร์เจอแมนซิตี้เป็นบิ๊กแมตช์นะครับศึกซูเปอร์ซันเดย์ 5 ทุ่มครึ่งนะครับก็เรามาดู line up เลยนะครับ line up 11 ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะได้ลงสนามนะครับหลังจากซาบิเซอร์พร้อมลงนะครับ ผู้รักษาประตูนะครับก็จะเป็นดาบิดเดเคอาร์นะครับคู่เซนเตอร์ก็จะเป็นราฟาเอลวารานจับคู่กับลิซานโดมาติเนสนะครับ แบ็กซ้ายเป็นลุคชอนะครับแบ็กขวาเป็นคาเซเมโลนะครับเอาครับไม่ใช่แบ็กขวาเป็นไออะไรนะเป็นวิสก้านะครับไม่ใช่คาเซเมโลนะ มิดฟิลด์ holding ball นะครับก็จะเป็นคาเซมิโลนะครับจับคู่กับซาบิเซอร์นะครับแล้วก็มีบูโน่เฟอร์นันเดสเป็น playmaker เลยนะครับสามประสานแนวรุกนะครับก็จะเป็นแอนโทนีนะครับมีเวิร์คฮอสหน้าเป้านะครับแรดฟอร์ดอยู่ฝั่งซ้ายนะครับก็จะเป็นผู้เล่นชุดใหญ่ไฟกระพริบอย่างนี้แหละนะครับ มาที่การทำนายผลนะครับ สำนักข่าวต่างประเทศนะครับก็ทำนายผลการแข่งขันไว้นะครับก็จะขออนุญาตพูดแมนยูก่อนเลยนะครับ ก็ สำนักข่าวต่างประเทศนะครับก็ทำนายผลคู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไว้ว่าแมนยูนะครับก็จะเดี๋ยวนะเอาชนะคริสตัลพาเลซได้2-0นะครับชนะ 2-0 นะ แล้วก็คู่อื่นนี่ เอาไว้รุ่นดีกว่าเนาะ เดี๋ยวค่อยทีหลังแล้วกันนะครับก็เอาเข้าแมนยูอันเดียวเพราะเป็นข่าวแมนยูนะแจ้งให้กับแฟนแมนยูทราบตามนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับ สรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในช่วงเช้าวันนี้นะครับ บทสรุปสำคัญของคลิปนี้นะครับดีลของวิกเตอร์โอเซมเฮนนะครับกลายเป็นเต็งหนึ่งนะครับที่แมนยูจะคว้าตัวโอเซมเฮนมีการตกลงค่าตัวนะครับที่เหมาะสมค่าตัวที่เหมาะสมคือ120ล้านยูโรนะครับหรือประมาณ107ล้านปอนด์นาโปลีจะรับข้อเสนอนี้นะครับ และที่สำคัญก็คือนะครับหลังจากนี้นะโอเซมเฮนเนี่ยจะยิงได้มากขนาดไหนนะครับหยุดมันต้องมาลุ้นกันนะครับ ส่วนเรื่องราวของราฟาเอลวารานนะครับก็เจอรอมโรเตนนะครับก็ได้ออกมาพูดตำหนินะว่าการติดทีมชาติเป็นเกียรติสูงสุดในชีวิตนะครับการสวมเสื้อทีมชาติฝรั่งเศสเล่นฟุตบอลวาราน29 ปีเล่นได้อีกนานนะแต่การที่จะมาตัดบทอย่างนี้ เขาไม่เห็นด้วยเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างนึงเป็นการตัดสินใจที่จะเล่นให้กับแมนยูอ่ะมันก็เป็นเหตุผลส่วนตัวนะครับก็เรื่องของเขานะนี่แหละภาษาชาวบ้านนะครับก็แล้วแต่ละกันนะครับ เรื่องราวของ Workhorse กับซาบิเซอร์นะครับถูกเพิ่มชื่อในยูโรปาลีกนะครับส่วนเมสันกรีนวูดไม่ได้เพิ่มนะ และที่สำคัญก็คือเรื่องราวของกรีนวูดเนี่ยผมพูดแล้วเนี่ย ไม่น่าจะเป็นบรรยากาศที่ดีกับทีมสตาฟโค้ชแตกใครจะดูแล อีกอย่างหนึ่งนะครับ เยาวชนในทีมคนที่ดูแมนยูแบรนด์มันจะเสียเพราะไอ้ตรงนี้นี่แหละนะครับถ้าจะเอากลับมานะ ทางออกเหรอยกเลิกสัญญาดูดีสุดนะครับ เรื่องราวของกรีนวูดก็พูดไปหมดเลยนะครับแบบละเอียดนะครับเรื่องราวของดาวเตะคนใหม่จอมทัพ บูสนะครับ เด็กคนนี้นะ จอมทัพของ FC Utrecht เอริก เทนฮากชอบมากจำชื่อไว้นะครับเทเลอร์บูสนะครับเป็นนักฟุตบอลชาวอเมริกันนะครับ Workhorse นะครับเป็นคนที่เกลียดความพ่ายแพ้ เขาจะประเดิมตัวจริงให้กับแมนยูในคืนนี้นะครับ11ผู้เล่นตัวจริงการทำนายผลนะครับ แมนยูจะชนะคริสตัลพาเลซ2-0นะครับก็เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งหมดในช่วงเช้าวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ